ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อุ้ย ใครเอาหุ่นขี้ผึ้งมาตั้งตรงนี้เนี่ย โอ้เอา อืม อุ้ย
ห้าขวบก็ยืนเรียกแขก
ขอโทษขอโทษขอโทษเฮียผมนึกว่าหุ่น โอ้ยหาเรื่องตกงานหุ่นอีสานก็ไม่บอกเออ ขอโทษครับเฮียขอโทษครับผมนึกว่ายุงยุงขอโทษดูหน้าแดงเหมือน
สวัสด
จะเรียกแขก
สวัสดีครับเจ๊
ี
สวัสดี
พอดีเจ๊เนี่ยอยากจะมาหายาฆ่าหญ้าไปจัดการในที่นาหน่อย อุ้ยมียี่สิบสามสิบไร่เลย แต่ว่าตอนนี้มีเป็นร้อยร้อยไร่แล้วจ้า
ย่าเลยครับเจ๊
ที่นาสิจ๊ะอืมพอดีรวยอ่ะก็ซื้อไปเรื่อยๆแหละ
ผมจำเป็นต้องรู้ไหมเนี่ยฮะ แล้วตกลงหญ้าที่นาเจ๊เนี่ยมันรกมากไหม
โอ้โห ทั้งรกทั้งสูงนี่สูงแบบนี้ ยิ่งตัดยิ่งขึ้นยิ่งตัดยิ่งขึ้น ไอ้ย่าแล้วขึ้นไม่หยุดนี่ไม่ตายสักที
ก็เยอะขึ้นไม่หยุดจะไม่ตายสักทีเลยนะ
เฮ้ย ไปล้อหลอกทำไมลูกค้า ใจเย็นครับเจ๊ถ้าเกิดหญ้าเจ๊สูงขนาดนั้นนะเจ๊ไม่ต้องไปตัดให้เสียเวลาใช้นี่เลยเจ๊พอลาโดครับเอาไปใช้นี่นะออกตกเหนือใต้กลางอีสานเขาใช้กันเม็ด
โอ้พูดตายได้ด้วย จัดมาเลยเอาจองโหลเลยเอาให้ตายโอ้ไม่แม็ดที่พี่น้องเออโอ้ยเต่าดิสองโหลเลยนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้ครับสองหลอกได้เลยครับจัดให้
นี่คือตายเลยใช่ไหม
ตายตายแน่ๆ
น่าเหมือนกันเลย
หนูเล็กไปผัวฉันอยู่ไหน
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมาถามฉันทำไมเนี่ยฉันมาซื้อพอลาโด
ก็ผัวฉันน่ะมันหายไปตั้งแต่เมื่อวานนะฉันยังไม่เห็นเลยเนี่ยแกเห็นไหม
เอาแต่ผัวใครกันแน่ล่ะแกก็โทรตามสิผัวแกน่ะ
เออฉันโทรตาม
อะไรวะ
อย่าให้เจอแล้วโดนแน่ๆฮัลโหล
บ้าไหม
นี่แกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่วัด
ฮะ อยู่วัดเหรอแกไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
บวชอยู่
นี่แกแอบหนีฉันไปบวชใช่ไหมบวชตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
สิบห้าพรรษาแล้ว
สิบห้าพรรษา โอ้ยตายแล้ว โอ้ยโอ้ยหลวงพ่อค่ะ ขอโทษนะคะหลวงพ่อพอดีฉันโทรผิดนะคะ
เจริญพรนะโยม
หลวงพ่ออย่าโกรธดิฉันนะคะเพราะโกรธคือง่ามาหาคือโบ้ค่ะ
โกรธคือโง่โมโหคือบ้าหรือเปล่า
นั่นแหละค่ะดิฉันหยอกหลวงพ่อเล่นนะ งั้นแค่นี้นะคะ ตายแล้ว
ตัวหลวงพ่อเหรอ
ตัวผิดนะ
นี่ไงอารมณ์ร้อนน่ะ